มื้อนี้ลาบปากพี่น้อง มีคนพามาเลี้ยงหมูกระทะ
โอ๊ย ขออนุญาตเปิดให้ผมเนี่ยผมบ่มีแรงเด้ออ้ายเด้อขอบคุณหลายๆ
มีผัก
เบื่อกับข้าวโรงแรมเฮ็ดงานโรงแรมข้อยเบื่อเบื่อเดะทุกเทื่อสิมากินนำเพิ่นประจำเนี่ยถ้ามื้อใดว่างข้อยสิมามื้อใดบ่ว่างก็บ่ได้ออก
กุ้ง อันนี้พวกหมูพวก เนื้อ
งานน้อยลงอยู่ช่วงนี้
มาสองคนกับผู้จัดการจ้าเพิ่นใจดีเพิ่นพามาเลี้ยง
อะไรนะ อยู่จันทราเขาพวกน้องๆเขามันสั่งประจำตั่ว
เลิก
ขอบคุณครับ
เลิกงานสองทุ่มพากันแว่นมอเตอร์ไซค์มาหากิน เดิกเดิกค่ำค่ำเดิกเดิกพี่น้อง
โอ๊ยข้อยเลยคิดฮอดเจ้าไม่ใช่แมว
มีผัก ก็มีวุ้นเส้น มีเห็ด เข็มทอง มีข้าวโพดอ่อน มีกุ้งเขาแกะให้ด้วยนะ นี่คือเนื้อหมู มามาจ้า มากินนำกันได้จ้าเด้อกำลังแซ่บจ้า กำลังแซ่บกำลังควันร้อนๆขึ้น เพิ่งมาถึงจ้ะ มาสองคน มาสองคน มันดึกแล้วคนก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ ขนมเส้นนี้วิ่งไปปราจีนค่ะ ชุดละสองร้อยสามสิบนะคะ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดละสองร้อยสามสิบกินสองคนจะหมดหรือเปล่ายังไม่รู้เนี่ย
มันรอลุ้น
เออ มาจ้ามา